สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่น่ารักเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันนะฮะ ล่าสุดเนี่ยไปถึงซานะของวงทไวกันแล้วนะครับ โอ้โห อ่านแล้วปวดหัวเลยนะครับ ข่าวนี้เนี่ยมาจากโคเรียบูนะฮะ และที่สำคัญไอตัวข่าวนี้เนี่ยมันมีคนสนใจเยอะด้วยครับ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าอะไรยังไงนะฮะ เขาก็พูดถึงมิวสิกวิดีโอหรือว่า short movie ของ LISA นะครับ นั่นก็คือ Dream นั่นเองนะฮะ ที่เราฟังซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะ จนถึงตอนนี้แอดก็ยังหยุดฟังไม่ได้นะฮะ ชอบจริงๆนะฮะ ดูแล้วมันเพลินมากๆฮะ อ่ะ แอดนอกเรื่องมาว่ากันต่อนะฮะ คือเขาก็บอกว่ามันมีกระแสเยอะแยะมากมายเนอะ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องพูดซ้ำแล้วนะครับ เราเคยเล่ากันไปหลายคลิปแล้วนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ยมีการดึงเอาซานะนะครับของวงทไวเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีโพสต์ไวรัลโพสต์หนึ่งฮะบน X นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นโพสต์ที่แอดแคปภาพมาให้ดูกันนี่แหละ เขาบอกว่าโพสต์นี้เนี่ยมันมียอดดูกว่า 9 ล้านครั้งเลยนะ แล้วก็ได้มีการหยิบประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ โดยกล่าวถึง LISA นะฮะ โอ้โห แอดนี่ปวดหัวเลย แอดก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเขาจะกล่าวถึง LISA ทำไมนะฮะ อ่ะ มาฟังแอดต่อนะฮะ เขาบอกว่า ย้อนกลับไปนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือซานะนะครับกับคุณ Kentaro นั่นเองนะครับ ก็บอกว่าย้อนกลับไปที่มิลานแฟชั่นวีคนะครับ ในตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยมีคนพบเจอเขาด้วยกันอะไรประมาณนี้นะฮะ เขาบอกว่าเป็นงานปาร์ตี้หลังงานมิลานแฟชั่นวีคของปราด้านั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้ามันจบแค่เล่าแค่นี้ก็คือจบใช่ไหมครับ แต่มันไม่จบแค่นี้ครับ ดันมีการพูดว่าเนี่ยสองคนนี้เนี่ยดูมีความเป็นไปได้และดูจริงจังมากกว่า LISA ซะอีก อารมณ์เหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเริ่มคบกันเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ โอ้โห แอดนี่อ่านแล้ว <laughs> แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ แอดก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้อง เปรียบเปยอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับ ในเมื่อ เอาจริงๆเนี่ย LISA กับ Kentaro นะครับ ก็เป็นการร่วมงานกันใช่ไหมครับ ร่วมงานกันโดยปกตินี่แหละ ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ก็คือการร่วมงานกันจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นการร่วมงานกันเนี่ยโอเค ในบทบาทของตัวมิวสิกวิดีโอหรือว่าตัวภาพต่างๆที่น้องเอามาลงเนี่ยแน่นอนครับว่าน้องก็ต้องทำให้คนเนี่ยรู้สึกอินถูกต้องไหมครับ เวลาดูแล้วก็ต้องอินไปกับบทบาทต่างๆของน้องกับ Kentaro นั่นเองนะครับ คือการทำให้คนอินเนี่ยมันก็มีผลต่อยอดวิวไง เวลาคนเข้าไปดูก็จะรู้สึกว่ามันอินมากๆอ่ะ เหมือนกับน้องกับ Kentaro เนี่ยเป็นตัวละครที่มีชีวิตจริงๆขึ้นมาอะไรแบบนั้นนะฮะ มันก็จะรู้สึกแบบอินอะไรประมาณนั้นแหละ ซึ่งเขาไม่ได้คบหาดูจงดูใจอะไรกันนะครับ โอ้ยปวดหัวมากเลยนะครับ แล้วก็ ดันโพสต์โดยคนญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็แคปชั่นเนี่ย ถ้าแปลออกมาก็ประมาณที่แอดเล่าให้ฟังนี่แหละ คือประมาณว่าแบบคนนี้สองคนเนี้ยดูเคมีเข้ากันมากกว่า ดูจริงจังมากกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่แอดเข้าไปดูเนี่ย เมื่อกี้บอก 9 ล้านครั้งใช่ไหมครับ คือมีคนดูไปแล้วกว่า 10.5 ล้านครั้งเลยนะฮะ นับตั้งแต่ตอนนู้นน่ะ คือคนดูเยอะมากนะฮะ แอดก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับนะ ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า LISA ไม่ได้แบบว่าคบหรืออะไรกันนะครับ เขาทำงานด้วยกันเนาะแอดเชื่อว่าแฟนๆที่ตามช่องแอดเนี่ยเขารู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าการที่แบบ เผยแพร่เรื่องราวแบบนี้บนโซเชียลแล้วมีคนดูเยอะๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่นะ บางคนเขาอาจจะไม่รู้ไม่ได้ไตร่ตรองมาก่อนอะไรงี้เขาอาจจะแบบเข้าใจผิดกันได้นะครับ ก็เลยออกมาพูดประมาณนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน